พี่ๆทุกคน เยอะเลยนะคะ เยอะเลยจ้า ใส่เยอะเลยนะคะกุ้งนะคะ ทอดสดๆเลยจ้า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะตื่นเช้ามาก็ใส่บาตร นี่ สนใจก็ถามมานะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวเกรียบกุ้งสวยๆนะคะ อันนี้เอามาใส่บาตรข้าวเกรียบกุ้งอร่อยหอมกรอบ บาตรเด้อจ้าพี่น้องเอามาใส่บาตรเอามาทำบุญเนาะ เอามาทำบุญใส่บาตรอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อาจารย์เราก็ต้องใส่ทุกวันเนาะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วค่ะ กุ้งนะคะ ทอดสดๆเลยจ้า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรนะคะ ข้าวเกรียบกุ้งเนาะ กุ้งนะคะข้าวนมข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีโรงงานทอดเลยจ้า ขนมเกรียบกุ้งนะคะ มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆทอดเสร็จแล้วทอดเพิ่งเสร็จนะคะทอดสดๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ กุ้งนะคะข้าวนมข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีโรงงานทอดเลยจ้า ขนมเกรียบกุ้งนะคะ มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆบาตรเลยจ้าพี่น้องเอามาใส่บาตรเอามาทำบุญเนาะ เอามาทำบุญใส่บาตรอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เหลืองสวยงามบ่จ้าเพื่อนๆกรอบดีแฮงเด้อันนี้ กรอบ อร่อยมากบ่ขิว ทอดสดๆจ้ะขนมเกรียบกุ้งเด้อจ้ะเอามาใส่บาตรนะคะ ถุงใหญ่ๆเลยจ้าถุงใหญ่ๆเลยนะจ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคน เห็นบ่ก็เอามาใส่บาตรก่อนจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า ข้าวเกรียบกุ้งสดๆกรอบหอมกุ้งนะคะ ทอดสดๆเลยจ้า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรนะจ้าข้าวเกรียบกุ้งค่ะ เอามาใส่บาตรกันเนาะแต่ละวัน ใส่บาตรกันจ้า ข้าวเกรียบกุ้งอาจารย์เราก็ต้องใส่ทุกวันเนาะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วค่ะ กุ้งนะคะข้าวนมข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีโรงงานทอดเลยจ้า ขนมเกรียบกุ้งนะคะ มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆเอาบุญกันนะคะ เป็นกิจประจำวันของแต่ละวันเนาะ ก็ถ้าเราบ่ได้ใส่เราก็คิดถึง ครูบาจ้าถุงใหญ่จังเลย ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ อันนี้เอาใส่บาตรเนาะ คุณย่าจะใส่บาตรนะคะ อันนี้เป็นข้าวเกรียบเอาบุญกันนะคะ เป็นกิจประจำวันของแต่ละวันเนาะ ก็ถ้าเราบ่ได้ใส่เราก็คิดถึง ครูบามันดีจ้า คลิปนี้ออนจันดีแก้วก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับ เหลืองสวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ กรอบดีแฮงเด้อันนี้ กรอบอร่อยมาก บ่ขิว ทอดสดๆ จ้ะ ทอดเสร็จแล้ว ทอดเพิ่งเสร็จนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งอร่อย หอมกรอบ หอมอร่อยมากเลยจ้ะ อยู่บ้านตาอุดเด้อ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ สนใจก็ถามได้นะจ๊ะ ก็เอามาใส่บาตรก่อนจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า ข้าวเกรียบกุ้งสดๆ กรอบหอมเติมจ้า ข้าวเกรียบกุ้งอร่อย หอมกรอบ มันดีจ้า คลิปนี้ออนจันดีแก้วก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับ หอมอร่อยมากเลยจ้ะ อยู่บ้านตาอุดเด้อ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ สนใจก็ถามได้นะจ๊ะ กุ้งนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะ ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรนะจ๊ะ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ เอามาใส่บาตรกันเนาะ แต่ละวัน ใส่บาตรกันจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้ง สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า อันเช้านี้ก็เอาขนมใส่บาตรเนาะ อันนี้ขนมเขียบก็เอามาใส่บาตรก่อนจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า ข้าวเกรียบกุ้งสดๆ กรอบหอมค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งเนาะ ทอดเสร็จแล้ว ทอดเพิ่งเสร็จนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ มันดีจ้า คลิปนี้ออนจันดีแก้วก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับบาตรเด้อจ้าพี่น้อง เอามาใส่บาตร เอามาทำบุญเนาะ เอามาทำบุญใส่บาตร อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเกรียบกุ้งอร่อย หอมกรอบ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า อันเช้านี้ก็เอาขนมใส่บาตรเนาะ อันนี้ขนมเขียบทอดเสร็จแล้ว ทอดเพิ่งเสร็จนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ เติมจ้า นะจ้า ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ เอามาใส่บาตรกันเนาะ แต่ละวัน ใส่บาตร จ้ะ ข้าวเกรียบกุ้ง อาจารย์เราก็ต้องใช้ทุกวันเนาะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งอร่อยหอมกรอบ ก็เอามาใส่บาตรก่อนจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า ข้าวเกรียบกุ้งสดๆ กรอบหอมนะจ้า ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ เอามาใส่บาตรกันเนาะ แต่ละวัน ใส่บาตรกันจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้ง เหลืองสวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ กรอบดีแฮงเด้อันนี้ กรอบอร่อยมาก บ่ขิว ทอดสดๆ จ้ะ หอมอร่อยมากเลยจ้ะ อยู่บ้านตาอุดเด้อ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ สนใจก็ถามได้นะจ๊ะ กุ้งนะคะ ขนมข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีโรงงานทอดเลยจ้า ขนมเกรียบกุ้งนะคะ มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งทอดสดๆ ทอดยังบ่ทันเสร็จเลย อันนี้ที่เสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้ว ทอดเพิ่งเสร็จนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ ถุงใหญ่เลยจ้า ถุงใหญ่เลยนะคะ นี่ ใส่เยอะเลยนะคะ อันนี้เอามาใส่บุญบาตรเนาะ มีโรงงานอยู่บ้านออนจันทร์ดีแก้วเลยนะจ๊ะ โรงงานข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เอาบุญกันนะคะ เป็นกิจประจำวันของแต่ละวันเนาะ ก็ถ้าเราบ่ได้ใส่เราก็คิดถึงครูบาเพิ่มจ้า ถุงใหญ่เลยจ้า ถุงใหญ่เลยนะคะ นี่ ใส่เยอะเลยนะคะ อันนี้เอามาใส่บุญบาตรเนาะ เอาบุญกันนะคะ เป็นกิจประจำวันของแต่ละวันเนาะ ก็ถ้าเราบ่ได้ใส่เราก็คิดถึงครูบา หอมอร่อยมากเลยจ้ะ อยู่บ้านตาอุดเด้อ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ สนใจก็ถามได้นะจ๊ะ กุ้งนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะ ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตร ก็เอามาใส่บาตรก่อนจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า ข้าวเกรียบกุ้งสดๆ กรอบหอม ทอดเสร็จแล้ว ทอดเพิ่งเสร็จนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ พี่ๆ ทุกคน เยอะเลยนะคะ เยอะเลยจ้า ใส่เยอะเลยนะคะ บาตรเด้อจ้าพี่น้อง เอามาใส่บาตร เอามาทำบุญเนาะ เอามาทำบุญใส่บาตร อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งนะคะ ทอดสดๆ เลยจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรกุ้งนะคะขนมข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีโรงงานทอดเลยจ้า ขนมเกรียบกุ้งนะคะ มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆถุงใหญ่เลยจ้าถุงใหญ่เลยนะคะ นี่ ใส่เยอะเลยนะคะ อันนี้ เอามาใส่บุบาตรนะ พี่ๆทุกคน เยอะเลยนะคะ เยอะเลยจ้า ใส่เยอะเลยนะคะ นี่ สนใจก็ถามมานะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวเกรียบกุ้งสวยๆนะคะ อันนี้เอามาใส่บาตรข้าวเกรียบกุ้งอร่อยหอมกรอบ นะจ๊ะข้าวเกรียบกุ้งค่ะ เอามาใส่บาตรกันเนาะแต่ละวัน ใส่บาตรกันจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งหอมอร่อยมากเลยจ้ะ อยู่บ้านตาอุดเด้อข้าวเกรียบกุ้งค่ะ